ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าร้านแล้ว
ใช่
ข้าวแกงป้าศรีนะครับผมร้านตำนานของเทนที่เรียกว่าพาผมมากินมาเปิดเลย
ใช่
นะครับจากนั้นเดี๋ยวไม่รอช้าเดี๋ยวลุยกันเลยครับ
กินอะไรดี วันนี้กินอะไร
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ครับ ให้เราบอกก่อนชิ้นอย่างเงี้ยถ้าคุณผู้ชมเห็นเนี่ยสิบบาท อันนี้สิบบาทครับอันนี้สิบบาท
เย็บสิบสองเข็ม
โทษนะครับหัวตัดนะครับปลายคม เข้านี่ ครับผมสวัสดีครับวันนี้อยู่กับแบงค์เช่นเคยนะครับวันนี้รายการอาหารเราแน่นอนว่ามาเดินทางสู่
สวัสดีครับ ครับผม
อี พี สองเพราะว่าร้านแรกที่เราเออผมเป็นร้านโปรดผมคุณเจนก็ได้ลองชิมไปแล้วว่าสุดยอดขนาดไหน
ใช่ ใช่ อร่อยถูก
ทีนี้ตาคุณบ้างแล้ว
ตอนนี้ร้านผม
ยังไงฮะ
เป็นสไตล์ข้าวแกง
อ่า
ต้องบอก story ก่อน
ครับผมยังไง
ว่าแต่แต่ก่อนเนี่ย
อ่า
บ้านผมอยู่เจริญกรุงซอยเก้าแต่
อ่า อ่าใช่บ้านกูอยู่ฝั่งแถวเอเชียทิก
ใช่ครับแต่ร้านอาหารที่เราจะมากินวันเนี้ย
ครับผม
เป็นร้านข้าวแกงซึ่งแต่ก่อนอ่ะจะเป็นแบบว่า
อืม ยังไง
แหล่งรวมนักเที่ยวหรือว่านักนอนดึกหรือนักเล่นเกม
<laughs>
เขาจะเปิดช่วงประมาณตีสี่หรือตีสาม
อ่า อ่า
แล้วก็ปิดยันเช้าเปิดยันเช้าเลยแต่
อ่าคือคือลูกเวลาจะเปิดช่วงแบบว่ากลางคืนเลยดึกๆเลยอ่าดึกๆเลยครับผม
ดึกๆกลางคืนกลางคืนเลยกลางคืนกลางคืนเนี่ยเส้นเจริญกรุงไม่มีอะไรกินร้านป้าศรี
ครับผม
ถ้าคนเจริญกรุงจะรู้จักกันดีครับป้าศรีข้าวแกงสะพานปลาร้านเก่าเขาเนี่ยจะอยู่ตรงสะพานปลาเป็นตลาดขายปลา
อืม อืม
ข้างในเลยจะเปิดลึกๆเลย
ก็คือง่ายๆเป็นตลาดปลาเช้าแหละ
เป็นตลาดปลาเช้าใช่แต่
อ๋อเขาก็เหมือนเปิดให้แบบว่าคนที่แบบแบบขนปลาอะไรทานกัน
ใช่ใช่แต่มีไม่ได้มีร้านป้ากี่ร้านเดียวนะมีร้านอื่นแต่ร้านเนี้ยดังสุด
อืม อ๋อคือง่ายๆคือคุณคัดมาแล้วว่าร้านนี้คือสุดยอด
ข้างๆเขาเปิดข้างกัน ร้านนี้ดีสุด
โอเค
ถูกและดีให้เยอะ
ว่าแต่แล้วทำไมเขาถึงมาอยู่ตรงเนี้ยผมผมเห็นว่ามันไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้ว
เอออันนี้ข้อข้อมูลนี่ผมไม่ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าย้ายมาเพราะว่าผมไม่ได้กินมาประมาณหกปีแล้ว
อ๋อแต่ย้ายมาแต่ย้ายมา อ่าใช่เพราะที่เพราะที่คุณคุณเคยพาผมมากินเนี่ยคือมันนานมากแล้ว
เพราะว่าผมผมย้ายไป นานนานนาน
ตั้งแต่สมัยเราแข่งเกมเลย
ถ้าใครแต่ก่อนนะตอนตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นยังไง
อืม อ่า ครับผม
ถ้าแต่ก่อนเข้าไปในร้านที่พวกผมว่าวันนี้ ลิเวอร์พูลชนะแน่
<laughs>
ได้ได้เยอะไปกว่าเดิมพิเศษ
ข้าวนี่เต็มเลย
ใช่เพราะว่าป้าสีแกชอบลิเวอร์พูล
ป้าป้าชอบลิเวอร์ <laughs> ป้าชอบลิเวอร์
ใช่ใช่ครับ
ไม่ว่าจะไงก็ตามคือต่อเราให้เราชอบทีมที่อะไรมาแต่ว่าเวลามาหาป้าศรีต้องบอกต้องพูดถึงลิเวอร์
ใช่ ผมเด็กลิเวอร์
ได้ข้าวเยอะแน่นอน
แน่นอนเยอะกว่าเดิมแต่ปกติให้เยอะอยู่แล้วนะ
<laughs> เยอะอยู่แล้ว
จะได้เยอะกลับเยอะกว่าเดิม
ครับผม
ครับผมก็
อ่า
วันนี้ เดี๋ยวผมจะไปดูว่าผมจะเจอป้าสีไหม
อ่า
ถ้าเจอแกผมจะบอกมันเลยว่าผมเด็กลิเวอร์
เฮ้ยโหเข้าทาง
ใช่แต่
แล้วคุณนี่กินข้าวเป็นกะละมังอยู่แล้วด้วยเสร็จคุณเสร็จคุณเลยอย่างงี้ครับผม
แน่นอนครับผมเน้นเน้นจุก แต่วันนี้ผมไม่รู้ว่าป้าสีเขาจะอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่า
ไม่แต่เรียกว่า choice นี่คือราคาต้องย่อมเยาไว้นะคืออร่อยเดียวไม่ได้ราคาต้องย่อมเยาไว้นะ
ราคาทุกคนเข้าถึงได้
ประมาณเท่าไหร่คุณเอาราคามา
ถ้าถ้าถ้าแต่ก่อนนะครับข้าวราดแกงสองอย่างพะแนงกะเพรา
อ่า อ่าสองสองอย่างคือได้สองอย่างอะไรก็ได้
หกสิบมีทอน
หกสิบ
มีทอน
โอ้โหเอาแล้ว
แต่ปกติผมจะไปผมจะไปกินนี่เลยนะ basic เลย
อืม
พะแนงเนื้อ
อืม
ปลากรอบ
โอ้โหทีเด็ด
ทอดมันจบ
สุดๆปลากรอบเฮ้ยไม่แต่ปลาปลากรอบร้านนี้อร่อยจริง
ไม่ไม่เกินประมาณแต่ก่อนผมจ่ายหกสิบบาท
พ่อผมนี่ชอบประจำมาสั่งกลับไปกินช่วงแรกพ่อผมกินนี่บอกปลาโคตรกรอบช่วงหลังกินฟันหลุดหมดแล้วกรอบจัด
ใช่ คือต้องบอกว่ามันเป็นร้านตั้งแต่รุ่นพ่อ
อืม ใช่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 
ตั้งแต่รุ่นพ่อเราเลยเปิดนานมาก
รุ่นพ่อรุ่นแม่ผมนี่มากินประจำโอเคครับลุยเลย
ไปครับ เดี๋ยวเข้าดูร้านกันดีกว่าว่าบรรยากาศจะมีเมนูอะไรบ้างไปดูร้านกันครับไป
จัดไป ไป ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าร้านแล้ว
ใช่
ข้าวแกงป้าศรีนะครับผมร้านตำนานของเทนที่เรียกว่าพาผมมากินมาเปิดเลย
ใช่
นะครับฉะนั้นเดี๋ยวไม่รอช้าเดี๋ยวลุยกันเลยครับ นี่ กับข้าวเพียบ นะฮะยังเหมือนเดิมนะแต่นี่ด้วยความเป็นร้านใหม่นะครับนี่ป้าก็จำได้ป้าก็จำหน้าผมได้นะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าสมัยเด็กคือมากินบ่อย
เด็กริเวอร์เหมือนกัน
ใช่เด็กเลเวอร์เหมือนกัน นี่เอาข้าวเยอะแล้วอันนี้เอาข้าวเยอะแล้ว
กินอะไรดี วันนี้กินอะไรดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ครับ ได้ครับได้ครับ ได้ครับได้ครับ ครับผมได้ครับได้เลย โอเค ได้ครับมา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  ครับอย่าลืมดูคลิปด้วยนะอย่าลืมดูคลิปด้วยนะ
นี่กับข้าวเต็มโต๊ะโอ้โหนะ
อ่ะยังไงครับ มาไก่แล้วแดกมึงเอาจุ่มอีกแล้วมึงสั่งขนาดนี้
เขาเรียกว่าโปรโมทร้านให้ป้าหน่อย
อ๋อไหนๆก็ถือว่าเป็นแบบว่าเป็นร้านประจำในวัยเด็ก
ใช่เอาเริ่มเลยเอาเลย
มาฝากคุณโอเคเอาเลยครับ
รสชาติเหมือนเดิมไหม
อืมอร่อยเหมือนเดิมเลย
ไม่แต่วันนี้ที่ผมสั่งมาเป็นพะแนงหมูนะครับวันนี้พะแนงเนื้อป้าไม่ได้ทำ
เอออร่อยว่ะ
อดกินของดี
อร่อยเหมือนเดิมเลยเนี่ยอร่อย
รสชาติที่คุณเคย
อืมอร่อย
แต่ก่อนเนี่ยเล่นเกมร้านมัน
ครับผม
เล่นทั้งคืนพอดึกๆเกือบเช้านะเฮ้ยก่อนกลับบ้านก่อนแยกกัน
กินข้าวแล้วหน่อย
ภาษีปะ
อืมมอไซค์เวฟกลับมานี่
เวฟกับนี่นะเขาสกูปี้
ใกล้ครับโรปี้อะไรลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลตรงโจทย์
ครับผม
ภาษีชอบลิเวอร์พูล
เข้าทางเลย
เข้าไปร้านภาษีเรื่องสไลด์เข่าแบบเจอหลาดเข้าไปเลยนะ
ได้
ภาษีชอบ
เข้าไปถึงร้านหน้าร้านมาสีเลือดโชกเลยไม่รู้สไลด์มาทำไมช่วงหลังก็สีรู้ว่าชอบแมนยูมั้งส่งคนมาขโมยรถกูรถรถรถหายไปเลย
นี่ รถดูกูร้านร้านเกม
อืม
แต่ถ้าใครอยากมากินให้ search หรือแต่ร้านเขาก็มีเพจนะชื่อร้านว่าข้าวแกงป้าศรีเดี๋ยวทีมงานขึ้นลิงก์ไว้ครับแล้วก็เพจร้านป้าเขาไว้ครับใครที่อยากมากินพวกผมก็มาติดตามได้
ใช่เขาบอกว่าถ้าคนไม่รู้จักเนี่ยหรือว่าคนที่แบบว่าได้ยินชื่อกันเขาจะเรียกกันข้าวแกงป้าสี
อ่า
แต่ถ้าเกิดเราว่าเป็นพวกแบบว่าพวกวัยรุ่นสองร้อยของผมอ่ะเขาเรียกกันซอสสี
ข้าวแกง อืมไม่ไม่ใช่
ได้ แต่ถ้าเอาแต่ถ้าเกิดเป็นพวกคนคนแบบว่าพวกแบบว่ารู้จักวงการกระบะเขาจะเรียกออนนิวสี จะมีหลายชื่อ
ข้าวครัวน้องออนิว มึงก็เล่นแต่การเลือกโดนเออ
เดี๋ยว แล้วแล้วเดี๋ยวป้ามาดูก็โดนเด็กกูแล้วนี่คือนี่คือแบบว่าที่คุณสั่งมานี่คือแบบว่าเอาของในวัยเด็กที่เรากินกันเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับแต่ก่อนก็จะมีเตี๋ยต้มขาไก่คุณลอง
ขออนุญาตขออนุญาตแล้วกันนะผมมากินกันสองคนนะขออนุญาตแบบตักเลยแล้วกันนะผมไม่ถนัดใช้ช้อนกลางอ่ะขอเลยแล้วกัน
เลยรสชาติเหมือนเดิมไหม
อือหือไอ้เหี้ย
เข้มข้นปะ
เออข่าไก่อร่อยว่ะ ไม่เข้มข้นจัดเลยว่ะ อร่อยอร่อยอร่อยว่ะ
อืมอร่อย เมนูนี้ที่มาร้านป้าศรีต้องสั่ง
เฮ้ยอร่อยโอ้โหเนี่ย
ปลากรอบเนี่ยอ่ะ
ทีเด็ดเราบอกเลยอันนี้นี่เมนูนี้เมื่อก่อนเวลาผมมากินไก่เทนเนี่ยขากลับบ้านเนี่ยแม่พ่อผมต้องฝากให้ซื้อตลอด
ถ้าเป็นร้านอื่นอ่ะเขาจะใส่ปลา
น่า
ปลายี่สิบ
ครับผมอ๋อเป็นเป็นแป้งแบบเป็ดแต่ร้านป้าศรีนี่คือไง
แป้งแป้งแปดสิบแต่ร้าน แป้งร้อยครับ
ไม่มีปลา
ไม่ไม่มีปลาเพราะว่าปลาขายตลาดหมดแล้ว
เนี่ยแล้วเดี๋ยวพอป้าศรีเนี่ยเขาก็จะเอามึงแล้ว
ไม่ได้พูดเล่นหยอกหยอกมุกมุก
เนี่ยเดี๋ยวที่รถก็จะออกยากแล้ว
มุกมุกมุกครับปลา
ป้าศรีบอกไอ้สัตว์แล้วตอนบอกหน้าร้านแล้วบอกถ่ายโปรโมทให้กู
ปลาเยอะปลาเยอะ เขาเรียกว่าโปรโมทร้านให้ป้าหน่อยเขาเรียกว่าโปรโมทร้านให้ป้าหน่อย
เดี๋ยวก่อนทิ้งท้ายกันเดี๋ยวขออนุญาต เอารสชาติของอาหารแล้วกันคุณผู้ชมหน่อยเผื่อว่าใครอยากจะมากินอยากรู้รสชาติประมาณไหนผมต้องบอกว่าลิ้นผมลิ้นเทนอาจจะรสชาติต่างกันออกไปเช่นแบบเรื่องของความหวานความเผ็ด
อืม อืม ลิ้นคนเราไม่เหมือนกันความความชอบของเราไม่เหมือนกัน
อืม อืมใช่แต่บอกอย่างที่บอกว่าราคาย่อมเยาและอร่อยผมว่าถูกปากเพราะว่าคนมากินหลายคนที่แบบรสชาติแบบว่าต่างๆกันแต่ละคนลิ้นที่ไม่เหมือนกันเนี่ยก็บอกยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อย
ใช่ อร่อย
ได้ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมก็น่าจะชอบและราคาย่อมเยาด้วย
เริ่มจากนี้ก่อนเลย
ปลากรอบผมก่อนแล้วกัน
รสชาติ
อืม นั่นแหละปลากรอบเนี่ย แล้วผมบอกกรอบนอกนุ่มในแล้วมันเหมือนน้ำราดเขานะครับมันเหมือนน้ำสามรสแต่ค่อนข้างจะไปทางหวานๆนิดนึง
เผ็ดปลาย
เผ็ดปลายเผ็ดปลายอืม
ตัวนี้พะโล้
โหลสามชั้นเลย เป็นไง
นุ่มแต่รสชาติพะโล้ไม่หวานมากไม่ไม่หวานแบบว่าหวานเกินพอดี
อืม
ไม่ใช่ส่วนตัวผมนะ
เอาผักเขาหน่อยแล้วกันเนว ผักมาแล้ว
แล้วเนี่ยดอกแนวใต้เลยปะ
อืมไอ้ไอ้ผักอะไรนะ
ใบเหลียง
ใบเหลียงมีความรู้เรื่องนั้นน่ะ
ใบเหลียง
ไม่เสียแรงจริงนะที่คุณเลยกินได้แบบทุกประเภทจริงนะอาหารเนี่ย
นิดนึงครับผมใบเหลียงตัดไข่
อันนี้อันนี้ป้าเขาบอกว่ากินแล้วพูดใต้เลยนะ
เฮ้ย ไม่เชื่อหรอกจะบ้าเปล่า เฮ้ยอร่อย
เฮ้ย
อร่อยดิ
ใช่เหรอ
อืมอร่อยเลย
ขอลอง อร่อย ไม่เห็นเปลี่ยนเลย
เนี่ยแล้วพอกูใส่ไปเออก็ไม่เล่นกับกูดีนะทีมงานพูดใต้ไอ้เหี้ยเทปไปแล้วกูก็เจอมันไง เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แบงค์เล่นเลยนะมึงที่มึงมามาเล่นแทนผมผมไม่น่ามาถ่ายแทนพี่เทนเลยเจ็บตัวปีอ่ะเองเดี๋ยวอันนี้อันนี้ไว้อันนี้
ทำไมพี่เทนไม่มาวะ
ก็เพราะอย่างนี้แหละมันถึงไม่มา
เฮ้ยแต่อันนี้ผมไม่เคยอันนี้ผมยอมรับว่าผมไม่เคยกิน
เออผมก็ไม่เคยกิน
ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนเพิ่งกินครั้งแรก
อืม
ก็มันมันปะอันนี้ผมไม่รู้รสชาติต้องออกยังไงอ่ะไม่รู้
มันมัน คือผมเคยว่ารสชาติมันออกมันๆแล้วกันเพราะว่าผมก็ผมไม่ค่อยได้กินผักตรงๆเนี้ยก็ต้องแชร์ตรงๆนะเพราะไม่ไม่ค่อยกินผักตรงนี้มันแบบว่าไม่ได้ถึงกับรสชาติโดดไปทางไหนทางนึงแต่ว่ามันค่อนข้างแบบกลมกล่อมอะ
ใช่
แบบเป็นเป็นผัดไข่อะเป็นผัดไข่อะผมเรียกรสชาติไม่ถูกมันเออแบบผัดไข่อะ
basic เด็กกินง่าย ผัดวุ้นเส้น
หมด แต่ให้เยอะเหมือนเดิมนะข้าวแม่งฟูนยาวเลย
อืมก็เราบอกแล้วเราเด็กริเวอร์ไงตอนเราเข้ามายังไงสิ รสชาติมัน
อืม เราได้เราแบบเดิม
อร่อย
อ๋อ
หมู หมูทอด
หมูทอดหมูทอด เป็นไง
ก็ทั่วไป เนี่ยจะหัวอร่อยอร่อยจริงของขึ้นชื่อเจริญกรุง
อร่อย เฮ้ยจริงๆผมแนะนำใครมากินปลากรอบอร่อยตัด
เอางี้ในการขอท้าเลยถ้าใครมากิน แล้วบอกว่าไม่อร่อย
อืม อืม
โทรมา
อืม
หรือว่าเม้งยูทูบมาก็ได้เดี๋ยวจ่ายให้
จริง แต่เราไม่อร่อยจริงนะ
อืมไม่ใช่แกล้งนะ
ไม่ใช่รอแดกข้าวฟรีนะมึง
อืม
ขอนี่กันเลยครับ
เนี่ยหมูทอด
หนึ่งชิ้นทีเด็ดไม่ต้องบอกก่อนชิ้นอย่างเงี้ยถ้าคุณผู้ชมเห็นเนี่ย สิบบาท อันนี้สิบบาทครับอันนี้สิบบาทเพราะว่าข้างในเราคือมันเป็นหมู
ถ้าร้านอื่นผสมแป้งไหม
โอ้โหถ้าร้านอื่นยังไงหมูล้วน ร้านป้าเนี่ยมีแต่กระเทียมเนี่ยนะรอเล่นป้าอร่อย ถ้าผมจำได้นะวีรกรรมของคุณที่มากินแล้วคุณเลี้ยงจานป้าเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณป้ายังไม่รู้นะ
ไม่ใช่ทิ้งจานแต่ก่อนเมา
อ่า
เอาก็แต่ก่อนว่าดื่มกันอะสังสรรค์กัน
อ่า
ก็จะมากับกลุ่มเพื่อนต้องบอกกันว่าถ้าคนที่รู้จักอะ
อืม
ร้านป้าโต๊ะอาหารอะ
อืม
มันจะติดกับเป็นแบบว่าเป็นขอบแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาแต่นี่ไม่ดีนะ
คลองคลอง อืมอืมอืม อืม
มันดีเนี่ยนะครับอย่าทำนะครับกินข้าวใช่ไหมแล้วแบบป้าให้เยอะอะบางทีแบบเราอิ่มอะกินไม่หมด
อ่ามันเหลือมันเหลือ
แล้วก็ให้อาหารปลาเท
เออได้
เทลงปลาก็ปลาก็จะมากิน
เพราะว่าเพราะว่าแม่น้ำมันมีปลา
ใช่ปลาก็จะมากินแล้วบางทีเราก็โยนเผลอมือ
เนอะ
โยนจานบ้าง
ไม่ด้วยการที่เอาจาน
ใช่
เคาะแต่ให้มันออกให้หมดหวังดีกับป้าไปทั้งจาน
เพราะแล้ว ไม่ได้ตั้งใจไปทั้งจานและช้อนด้วย
ใช่ป้าก็งงไอ้พวกเด็กที่นี่มาแดกอะไรจานไม่เคยเหลือเก็บเลย
อันนี้ต้องขอโทษป้าด้วยถ้าป้าดูคลิป
แต่บอกป้าดูอยู่แล้วแล้วป้าบอกพวกเฮียนี่เองหาตัวเจอแล้ว
ตอนเด็ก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 ไม่ได้ตั้งใจ
อืม
อืม เออคุณกินล่าสุดตอนไหน
งานล่าสุดที่ก็มากินพร้อมพวกคุณนี่แหละที่ขับมอเตอร์ไซค์มากินกันนั่นแหละป้ามีเรื่องของที่ต้องย้ายที่แต่นั้นเราก็ไม่เคยมากินเลย
อืม เออใช่เราเราเราไม่ได้มาเลยเพราะว่า
พอเป็นร้านใหม่ไม่เคยได้มากินเลย
แล้วว่าเราเออเราก็ย้ายอยู่ที่อื่นด้วย
เออแล้วบอกยังอยู่คุณย้ายไปนี่แถวอ่อนนุชผมย้ายไปนู่นกะลาพึกก็เลยไม่ได้มากินเลยครับ
ย้ายที่อยู่ด้วย อ่อนนุช หากลับไปกินนานมาก
เพราะที่ไอ้ก๊อฟอะไรก็เคยมากินนะก๊อฟหัวเห็ดอะไรเงี้ยก็คือมาเคยมากินกันหมดเคยมากินกัน
มากินหมด พวกไอ้ไก่บ้านอยู่ไหนวันนั้นเล่นเกมพามากินหมด
เออไกด์เคยมากินใช่เพราะว่ามาบ้านผมกันเวลาเล่นเกมอะไรที่บอกเมื่อก่อนบ้านเปิดร้านเกมก็จะมากินกันอะไรเงี้ยตอนดึกตีสองเงี้ยมากินกันตลอด
ก็ลองใส่โป๊ผัดไข่หน่อย
ใช่ แต่พอมากินร้านนี้ผมนึกถึงคนคนหนึ่งนะ คุณลุงผมนึกถึงคุณลุง
ไข่ อ๋อ
ได้หลายคนอาจจะไม่รู้จักพอดีเป็นรุ่นพี่ผมสมัยเอ่อแข่งพีบี
เล่นแข่งพีบี
น่ารักนิสัยดี
ได้
ชอบคุยเรื่องเซ็กกับเมียให้ฟังไม่รู้เพราะอะไรแต่ชอบคุยให้ฟัง
อืม อายุห่างอายุห่างกันประมาณเกือบสิบปี
เออ
แต่ชอบเขาพวกผม
ชอบอยู่กับพวกผม
ทำไมพี่ถึงแสดงอยากแสดงพวกผม
เออ
เพราะว่าพวกมึงแม่งบ้าดีว่ะป้าของมึงความหมายอะไร
อืม
เราว่าพวกมึงตลกดีชอบ
อืมเขาบอกอยู่ด้วยเราไม่เครียด
อืม
ก็เดี๋ยวบอกว่าถ้าพี่ลุงยังอยู่นะก็ฝากคอมเมนต์บอกผมด้วยนะก็คิดถึงนะพี่คิดถึงคิดถึงเขาบอกว่าหาผู้ใหญ่ที่อายุต่างผมสิบปีแต่ยังปัญญาอ่อนของผมได้ก็น้อยก็น้อย
ให้ถึงเสมอพี่ น้อย
น้อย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 
ยอมเอาให้เราทำตัวบ้าๆให้ได้เห็น
อืมเออ สมัยนี้คุณเมื่อก่อนคุณพาผู้หญิงมากินไม่เคยจำหน้านะคุณเด่น
ไม่ ไม่มี
เมื่อก่อนคุณนะแหมก่อนคุณจะมาลงเอยคุณแพทคุณก็เจ้าชู้ไม่ธรรมดาเหมือนกันโอ้ โหผมไม่มีเลยผมมากับเพื่อนตลอด
อืม
ผมมากับเพื่อนตลอด
ตอนไหน
เคยเคยพาผู้หญิงมากินปลากรอบแค่คนเดียว
ใคร
ภรรยาผม
คนไหน
ที่คบอยู่ทุกวันนี้มึงถามเฮียอะไรเนี่ย เออคนไหนเฮียก็พูดอยู่ว่าภรรยาผมเออเอาโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตกินกันเลยแล้วกันขอกินกันแบบเต็มที่เลยไม่ทันแล้วล่ะ
ผมขอกินก่อน อืม
นี่ไงอร่อยไหมอร่อย
เดี๋ยว
ร้านประจำเขาไหมล่ะ
เดี๋ยวไปขอกินต่ออีกจานหนึ่งก่อน
เป็นไงบอกแล้ว
นะครับ เจอกัน
มาเออมันก็ทานกันจนหมดแล้วนะครับ
เรียบร้อย แน่น
จะอ้วกนะฮะไม่ไหว
แน่น
แต่ต้องบอกก่อนว่าที่อาหารเหลือเยอะเนี่ยต้องบอกก่อนว่าจริงอ่ะคือเราพยายามจะสั่งมาหลายๆเมนูเพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นแล้วก็พยายามเราพยายามจะชิมรสชาติแล้วก็เป็นอาหารที่เป็นโปรดที่เราสั่งกินประจำอยู่แล้ว
คร่าวๆใช่ ใช่แต่ไม่ได้ทิ้งนะครับ
นะครับไม่ทิ้งไม่ได้เอากลับบ้านเอากลับบ้านเอากลับบ้านเพราะว่าแต่ละอย่างนี่คือเด็ดๆทั้งนั้น
เอากลับบ้าน แต่ซื้อข้าวเปล่า
กลับไปเวฟโอ้โหอร่อยเลย
เวฟกินได้เหมือนรสชาติเหมือนเดิม
แจ๋วเลยแจ๋วเลยและนี่ครับผมนะก็สุดท้ายแล้วนะสุดท้ายแล้วก็อย่าลืมฝากร้านป้าศรีด้วยแล้วก็เดี๋ยวที่บอกนี่มาถึงย่านคุณแล้วนี่เมื่อก่อนคุณผู้ชมหลายๆคนไม่รู้
เจริญกรุง
ว่าเมื่อก่อนคุณเนี่ยอยู่เจริญกรุง
เฮ้ย จะพูดจริงเหรอ
โถ ตีรันฟันแทงเพื่อนผมนี่แน่นอนผ่านมาก่อน
แต่ก่อนผมเรียนจวครับโรงเรียนเจ้าพระยาวิทยาคม
นี่ เป็นไงอ่ะนี่แค่ชื่อเด็กเด็กจอวอนี่ใครก็จะรู้นะว่ามันโหดมันเหี้ยมอะไรยังไงบ้างก็ตามนะฮะแต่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 แผลนี่ผมนี่ชอบนะถูกใจเลยนะโชว์โชว์โชว์นี่นี่
ไม่มันเป็นอันนี้มันเป็นแผลเดียว
นี่
ตอนนั้นไปเซ็นทรัลรถเมล์
เป็นไงครับ
ไอ้รถไม่มาโรบินสันบางรัก
เป็นไงครับ
แผล
ดูเพื่อนผม
เย็บสิบสองเข็ม
โทษนะครับหัวตัดนะครับปลายคม เข้านี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่มึงเหรอ
ตกรถเมล์
ใส่ติดแตก
แล้วไปโดนเหล็กเหล็กตรงเหล็กตรงที่เขาเก็บเปิด แต่ภาพตัดไปเลยไม่ได้มีเรื่องอะไรกับเขาหรอก
นี่ฮะนักเลงนะผมบอกให้นะนี่ก็แผลเดียวแหละฮะ
ตรงนี้ แผลเดียว ผ่าไส้ติ่ง ผ่าไส้ติ่งแล้วแล้วไม่นักเลงนะที่พูดมาก็ไม่มีความจริงนะแต่เรียนจริงๆนะ
กูไม่ได้เตียเขาเหรอ
ไม่ได้ตีเขาคุณจะมาที่ดีมาโรบินสันบางรักเนี่ยล่มเหลืองมันเนี่ยมาซื้อของ
เกลือซื้อติมแดกเหรอ
เออแล้วจะว่าก้าวพลาดตกรถเมล์ดิ
สวยสัตว์คนดูกูคิดว่านักเลงขึ้นมาเฮียอะไรเรียกแล้วแท้เจอก็บังไอ้สัตว์
ท่านนักเลงไม่ติดเกมหรอก เออ
ไปแล้วครับ
คุณก็พูดไปเรื่อย
แล้วสุดท้ายฝากด้วยเหรอแกงข้าวแกงป้าศรีครับใครที่เคยทานหรือว่าใครที่เคยแบบว่ามาทานร้านข้าวแกงป้าศรียุคนั้นนะเออคอมเมนต์บอกกันหน่อย
ก็คอมเมนต์หน่อย ผมว่าเธอต้องมีถ้าพวกพี่ๆดูคลิปพวกผมนะ
จริง เออ
เด็กเจริญกรุงได้กินแน่นอนต้องได้กินแน่นอน
ผมและคนเชื่อว่าคนที่มากินเนี่ยเป็นรุ่นพี่เราซะส่วนใหญ่ด้วยนะ
ใช่
นะฉะนั้นฝากด้วยแล้วก็คลิปหน้าจะเป็นร้านไหนใครผมหรือใครเป็นคนพาไป
ครับ
เราติดตามนะครับแล้วก็
แต่รับรองว่าเด็ดได้เลยเด็ดแน่นอน
เด็ดแน่นอนนะครับเอ่อสุดท้ายฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งเรื่องเลยลืมคุณผู้ชมเนี่ยชอบให้พวกเราทำคลิปอาหารไปกินพาไปกินอะไรอร่อยๆแบบนี้
ร้านอะไรของพวกเรา
ใช่คอมเมนต์บอกกันเยอะๆยิ่งถ้าเกิดสมมติว่า ยอดวิวที่คุณผู้ชมเข้ามารับชมกันเยอะเท่าไหร่เนี่ยผมจะทำเป็นจริงเป็นจังเลยพาไปกินร้านแบบว่าร้านประจำของสตรีมเมอร์แต่ละคนที่แบบว่าเขาชอบทานที่ไหนราคาแบบที่แบบอร่อยแล้วก็ราคาย่อมเยาด้วยเผื่อเป็นการเปิดวาร์ปให้คุณผู้ชมได้ไปหาทานกันแต่ละย่านแต่ละย่านเลยเราพาไป
ใช่
นะครับฉันฝากไว้ด้วยงั้นคลิปนี้ผมกับเทนถ้าเกิดพูดอะไรผิดพลาดไปขอประทานอภัยด้วยนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์ฝากกด
ขออภัยด้วย ครับผม
subscribe พวกเราด้วยเจอกันครับ
ครับบ๊ายบายครับ